คือวิธีการอย่างนี้นะครับ แต่วันนี้เราจะมาแจ้งในที่ประชุม แต่ว่าในที่ประชุมของเราเนี่ยทราบกันดีและข้อมูลจะตรงกันนะครับ เช่น กลุ่มของคุณเฉลมคุณอารีคุณชวนชมคุณปลอดนี่จะบอกชัดเจนนะครับ เรื่องทั้งหมดนี้ คือสิ่งที่พวกท่านต้องทราบไปพร้อมๆกันท่านอาจจะจดทันบ้างไม่ทันบ้างไม่เป็นไรนะครับ เงินทุกบาททุกสตางค์ก็คือเงินของพวกท่านด้วยนะครับ สุดท้ายครับ สิ่งที่ฝากวันนี้ก็คือว่าการฝากให้ไปช่วยโฆษณาประชาสัมพันธ์ อันนี้ทางชมรมก็ยินดีที่จะไปประสานต่อ แต่ว่าเจตนาของการเข้ามาตั้งข้อสังเกตตรงนี้เพื่อให้พวกท่านในฐานะเจ้าของบ้าน เจ้าของเงินได้รู้ด้วยนะครับว่าการทำงานของชมรมในวันนี้เนี่ยเราจะมีเรื่องของการทำงานไปพร้อมๆกัน มีความโปร่งใส จะมีอยู่บ้างก็เพียงเล็กน้อยนะครับ เล็กน้อย ซึ่งก็อยากจะฝากผมในฐานะที่เป็นกรรมการคนหนึ่งนะครับ ฝากกรรมการด้วยนะครับ โดยเฉพาะกองทุนกลาง เงินทุกบาททุกสตางค์เป็นเงินของพวกเขาเหล่านั้นที่นั่งข้างหลังด้วย ถูกต้องนะครับ ครับผมให้ท่านได้ทราบด้วยนะครับว่าการใช้จ่ายแต่ละบาทแต่ละสตางค์เนี่ยไม่ได้หมายความว่าคุณหมอสุเทพสั่งปั๊บโอเคเลยนะครับ ไม่ใช่นะครับ แม้แต่จะไปเลี้ยงโต๊ะสองโต๊ะนี่จะไปนั่งกินเนี่ยจริงๆมันต้องเป็นท่านนะไปนั่งด้วยมันถึงจะถูกจริงไหมครับ แต่มันไปไม่ได้ ก็เลยต้องใช้ตัวแทน ก็เลยแจ้งให้ทราบตรงนี้เลยนะครับว่า ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาเนี่ยชมรมเราจะใช้วิธีการสื่อสารกัน แต่ว่ามาช่วงหลังก็มีบ้าง เน้นนะครับบ้างสื่อสารไม่ครบกัน ก็ฝากคณะกรรมการไว้นะครับว่าต่อไปนี่กองทุนกลางหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยช่วยกันนะครับว่าสื่อสารกันสักนิดหนึ่งไม่ต้องมาประชุมทั้งหมดหรอกครับ อย่างวันนี้เนี่ยเรารู้แล้วว่าเราจะใช้จ่ายอะไรกันเราไปสื่อสารบอกพี่น้องเราได้นะครับ แต่ว่าในอนาคตสื่อสารกันนิดหนึ่งฝากท่านเลขานะครับท่านเลขาช่วยบันทึกไว้หน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นในอนาคตเราจะมีหลายๆส่วนนะครับ ผมเพิ่มเติมในช่วงท้ายคงจะเป็นการเพิ่มเติมเพียงสั้นๆนะครับว่ายืนยันนะครับว่าในคณะกรรมการหนึ่งในคณะกรรมการที่เป็นงานประชาสัมพันธ์ ผมจะทำงานอย่างเต็มที่นะครับในการช่วยประชาสัมพันธ์เรื่องของกองทุน แต่ฝากนิดหนึ่งนะครับว่า ในการทำงานของพวกเรานี่ผมจะมักจะได้ตอบตอบคำถามหลายๆส่วนของอสมในหลายๆพื้นที่นะครับว่าเงินส่วนนี้ใช้อะไรเหลือเท่าไหร่ใช้จ่ายเท่าไหร่ใช่ไหมครับท่านมีโอกาสอย่างมากเลยนะครับที่มาฟังท่านคณะกรรมการชี้แจง ย้ำนะครับว่าเงินทุกบาททุกสตางค์เป็นของท่าน เงินอสมของพวกเราก็คือเงินของพวกท่านด้วย เพราะฉะนั้นผมมั่นใจนะครับว่าคณะกรรมการทุกคนทั้ง ยี่สิบหก คนเนี่ยต้องช่วยกันรับผิดและรับชอบนะครับ รับผิดและรับชอบคงจะโยนให้พี่ปัญญาโยนให้แม่ระเบียบอย่างเดียวไม่ได้นะครับ คงจะรับทั้งหมดนะครับ แต่ว่าสิ่งที่อยากจะฝากเพิ่มเติมในช่วงท้ายก็คือให้ท่านได้ช่วยกันตรวจสอบครับ สงสัยถามแม่ระเบียบ สงสัยถามพี่ปัญญา หรือถามผมก็ได้ ถามออกอากาศดังๆก็ได้นะครับ ทุกวันอาทิตย์นะครับ ถามเลย อะไรที่มันเป็นประโยชน์ของพวกเรายินดีนะครับ เพราะฉะนั้น มกรากุมภามีนาที่พี่ๆเขาพยายามจะเสนอว่าอย่าเพิ่งสัญจรเลยเพราะเป็นช่วงเก็บเงินเข้าชมรมนะครับผมค่อนข้างจะเห็นด้วยเพราะฉะนั้นฝากทิ้งท้ายว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ท่านอาจจะสงสัยถามตรงได้นะครับผมมั่นใจว่ากรรมการชมรมคงจะ ช่วยกันอธิบายได้นะครับเที่ยงกับอีกยี่สิบห้านาทีนะครับผมใช้เวลาห้านาทีนะครับอธิบายบอกพี่น้องของพวกเราที่มานะครับมั่นใจได้นะครับว่ากรรมการชมรมทุกคนพยายามเต็มที่ทำเต็มความสามารถเพื่อพวกท่านเองในอนาคตขอบคุณมากนะครับ
ครับก็